ฉีกแนวศิลปินระดับโลกวง BTS ในภาพถ่าย HD ใหม่ 2022 Season's Greetings สวัสดีทุกคนค่ะ คลิปนี้ช่อง Style NEWS ของเราจะมาพูดถึงหนุ่มวง BTS ศิลปินชื่อดังจากประเทศเกาหลีใต้ กับเรื่องนี้ค่ะวง BTS กับภาพถ่าย HD ใหม่สำหรับ 2022 Season Greeting ในทุกๆปีนะคะแน่นอนว่าพวกเขาจะส่งมอบความสุขนะคะภาพถ่ายในเซตต่างๆ มาฝากแฟนคลับในทุกปี ซึ่งในทุกๆปีนะคะก็จะปล่อยออกมาที่แตกต่างกัน อย่างปีที่แล้วในปี 2021 Season Greeting มาแบบนี้เลยค่ะ หนุ่มหล่อย้อนยุคออกแนว 80-90 ดูดีมีเอกลักษณ์มีสไตล์ ออกแนววัยรุ่นวัยรุ่นนะคะทั้ง 7 หนุ่มมาลุคที่แตกต่างกันในย้อนยุคนะคะ 7 หนุ่ม 7 สไตล์ เมื่อเร็วๆนี้นะคะทางบัญชี Twitter BTS Official ได้มาอัพรูปภาพที่แปลกใหม่ค่ะในปีนี้ บางท่านมากับลุคที่หล่อนะคะ สมัยใหม่ ดูแนวดูมีสีสันสำหรับแนวคิดใหม่ค่ะ ล่าสุดของพวกเขา อย่าง RM Leader คนเก่งค่ะ มากับลุคคอนเซปต์นักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญ มีแต่ตัวเลขนะคะ การคำนวณบีกเกอร์นะคะ ไว้ใส่สารเคมีอะไรประมาณนี้ ดูเก่งฉลาด บางช่วงใน preview นี้นะคะ มีการ hardcore นิดๆ ดูซีเรียสนะคะ และมีการจับมือหุ่นกระดูกอะไรประมาณนี้ พี่จินค่ะมากับลุค Shadow Hacker หนุ่มหล่อนะคะ ใส่แว่นใสๆแต่ไม่ใสนะคะ Shadow Hacker ดูเก่งรับรู้ในระบบซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ ดูเก่งฉลาดทันโลกค่ะ กดคอมพิวเตอร์ ค้นหาสืบค้นข้อมูลรวดเร็วนะคะ สมกับ Shadow Hacker พี่ชูกาค่ะมากับลุค Grey Pianist นักเปียโนสีเทา นักเปียโนนะคะผู้มีอารมณ์ศิลป์มีเครื่องดนตรี มีความคิดวิเคราะห์ เขียนเนื้อเพลงนะคะ เขียนโน้ตเปียโน ดนตรี ปิดท้ายค่ะ มีการโยนกระดาษคนจริงเบาๆ พี่เจโฮปค่ะมากับ Mystic Strategist นักยุทธศาสตร์ลึกลับค่ะหนุ่มหล่อมีความลึกลับมนต์ขลัง ดูเก่งนะคะ นักยุทธศาสตร์อยู่ในตัวมีหนังสือเยอะแยะ ดูรอบรู้นะคะ เก่งวิเคราะห์เหมือนกับยุทธศาสตร์ในด้านต่างๆนะคะ มีความคิดวางแผนและดำเนินการ ในส่วนของจิมินค่ะกับแอริแคทส่งพลังนะคะทรงมีเสน่ห์ล้นเหลือ ขโมยหัวใจแฟนๆไปแล้วละค่ะ ดูเท่นะคะตาสมากจริงๆ ดูหล่อรวย มีเครื่องเพชรนะคะ มีสร้อยคอนาฬิกาทองมาเต็ม มีหน้ากากแมวสีดำนะคะ ยิ่งเพิ่มมีความรุ้น ตื่นเต้นเร้าใจไปอีก แทยองมากับ Face Reader หนุ่มหล่อเข้มนะคะ ดูลึกลับ ดูมีความขลัง นั่งบนบัลลังก์นะคะ มีมงกุฎสวยสง่า ออร่ามาเต็ม นั่งจับไพ่อารมณ์นะคะ เหมือนดูดวง มีความขลัง หมอดูนิดๆ และสุดท้ายค่ะ จองกุกน้องเล็กมากับลุค action tiger หนุ่มหล่อเท่ค่ะ พร้อมบวกทุกครั้ง ชุดหนังนะคะมาทั้งตัวแนวเท่ๆนะคะ ดูมีความดุแน่วแน่ ชกกระสอบทรายนะคะ ขี่มอเตอร์ไซค์มีความ bad boy ค่ะ เก่งเท่ ในมือมีการถือไม้เบาๆค่ะ โอ้โห แอดไม่รู้ว่าจะพูดและอธิบายยังไงค่ะ คือดูดีไปหมดแล้วทุกๆคนล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง กับภาพถ่าย HD ใหม่สำหรับ 2022 Season Greeting ของหนุ่มวง BTS นะคะ คอมเมนต์แชร์กันหน่อยนะคะ
ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ